เฮ้ยเจงดูดิเขาอยากได้บ้านอย่างนี้มากเลยอะดูดิบันไดอะสวยมากเลยแกดูดิ
เออ
แกวันหยุดทั้งทีอะฉันอยากออกไป เที่ยวข้างนอกอะไป
ก็ไปดิวะ
ดูหนังกันปะ
โอ้ไม่ไป
โหแล้วแกจะให้ฉันไปคนเดียวไง
ก็ไปกับเพื่อนไง มีเพื่อนไม่ใช่หรอ โทรชวนเพื่อนดิวะ
เขาก็อยากไปกับแฟนมั่งเปล่าวะ
ก็ไม่ไปไงจะเล่นเกม
โห แกเล่นเกมทั้งวี่ทั้งวันเลยอะ แกไม่สนใจฉันเลยอะ
แล้วไง อย่าเรียกร้องความสนใจได้ไหม
ทำไมแกพูดงี้วะ
สิทธิ์ของฉัน
เฮ้ยแล้ววันนี้แกไม่ไปทำงานเหรอวะ
ไม่ไปแม่งเลยเจ้านายแม่งกวนตีนออกแม่งเลย
เฮ้ยแกว่าเจ้านายกวนตีนหรือว่าแกแม่งติดเกมกันแน่วะไม่ได้นะเว้ยอย่างเงี้ย
ยุ่ง
เดี๋ยวแม่แกรู้ว่าแกตกงานนะเว้ย
พอ ยุ่งยุ่ง
เฮ้ยทำไมแกเป็นงี้วะเออฉันไม่สนใจแล้วฉันไม่ทำงานละโอ๊ยเหนื่อยมากเลยรถก็ติดอ่ะโอ๊ย
เออ
ทำงานเหนื่อยมากเลยอ่ะโหแกฉันไม่ทำงานมาทั้งวันแกยังนั่งเล่นเกมอยู่อีกเหรอวะ ไปออกไปกินข้าวข้างนอกกันเถอะนะ
ไม่ไป
พาเขาออกไปกินข้าวหน่อยเขาหิวแล้วเนี่ยไม่ได้กินอะไรเลยเนี่ยมื้อเย็นกินอะไรดีอะไปพาเขาออกไปกิน
ไม่ไปไปต้มมาม่าให้กินหน่อยปะ
แกจะกินมาม่าเหรอ เออก็ได้ฉันกลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆอ่ะ
ไปต้มมาม่า
เออเดี๋ยวฉันไปต้มให้
เร็วๆ ต้มมาให้กินด้วยนะ
เออใส่ไข่ปะ
ใส่แม่งไปเถอะ เร็วๆทั้งวันนี่กูยังไม่ได้แดกเหี้ยอะไรเลย เร็วๆด้วย
เออ เฮ้ยใครมาแก
เออแกออกไปดูดิ ใครวะ
อาเจ๊หมวยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเจ๊มาทำอะไรคะ
นี่ เธอลืมจ่ายค่าบ้านฉันไว้ตั้ง10 วันแล้วนะ ฉันนี่ไม่มีตังค์กินแล้วเนี่ย เมื่อไหร่เธอจะจ่ายฉันฮะ
อ้าวหนูยังไม่ได้จ่ายอีกเหรอคะเจ๊
ใช่นะสิ ไม่งั้นฉันจะทวงเธอทำไม หืมรีบๆจ่ายมาเลยเนี่ย10 วันแล้วนะ เธอจะเอายังไง
เดี๋ ยวถ้าไงหนูขอไปคุยกับแฟนก่อนนะคะเดี๋ยวหนูจะรีบโอนไปนะคะเจ๊
ได้ แต่ถ้าเธอยังไม่จ่ายอีกภายในวันนี้นะ ฉันจะคูณ10 เท่าเข้าไปเข้าใจไหม
ได้ค่ะได้ค่ะขอโทษด้วยนะคะขอโทษค่ะ
ร้อนก็ร้อนฉันจะกลับบ้านแล้ว ไปแล้ว
เฮ้ยแกเอ๊ะแกยังไม่จ่ายค่าบ้านอีกเหรอวะเนี่ยเจ๊หมวยแม่งมาทวงเราแล้วเนี่ย
เอ้า อ๋อนี่ว่านี่จ่ายไปแล้วนะเว้ย
จะทำไงเนี่ย
เออเดี๋ยวฉันดูให้แล้วกันนะ
เออ
อะไรวะ เขาจ่ายไปแล้วนะเว้ย ค่าบ้าน ต้องเช็คบัญชีแม่งหน่อยแล้วอะไรกันนะขนาดวะ แม่ง เฮ้ยอะไรวะเงินเหลือแค่นี้เฮียเอ้ยทำเงินทำเฮียอะไรเหมือนวะเนี่ย ไหนต่ออยู่วะเนี่ย โอ้ย ปวดหัวว่ะ
อ้าวใครโทรมาล่ะเนี่ยฮัลโหลเอกเหรอ
แม่ครับ
เออเอ็มมีอะไร
ผมขอยืมตังค์แม่สัก10,000ได้ไหมอะครับ
เออได้ได้ได้
พอดีผมตกงานอะแม่และค่าบ้านผมยังไม่จ่ายเลยอะเจ๊แม่งมาทวงวันเนี้ย
เออได้ได้ได้
ขอบคุณครับแม่แม่แล้วเราพ่อเป็นไงบ้างครับ
พ่อเองอะเหรอสบายดีลูก
สบายดีใช่ไหม
ถ้ายังไงหนูก็ดูแลตัวเองนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวแม่จะรีบโอนเงินไปให้
ครับไว้เดี๋ยวผมไปหานะแม่นะ
จ้ะลูก
ครับรักแม่นะ
แม่ก็รักหนูเหมือนกัน
ครับสวัสดีครับ เอาพา ทำไร
อืมแก ฉันก็กำลังหางานให้แกนี่แหละเออ
เฮ้ย ไม่เป็นไรเราหาทางออกแล้ว เราขอโทษด้วย ขอโทษที่ติดเกมมากเกินไป เราขอโทษที่ ทำให้พาลำบาก แต่เราจะลดเล่นเกมให้น้อยลง แล้วเราก็จะหางานทำ ไว้เริ่มต้นกันใหม่นะ
แกรู้ใช่ปะว่าฉันน่ะรักแกมากแค่ไหนอะ
เออรู้เว้ย เราผิดไปเองแหละเราขอโทษ
ฉันแม่งไม่อยากเห็นแกเป็นอย่างนี้นะเว้ย
เออ
แต่ฉันก็เป็นห่วงแม่แกด้วยอะแม่แกก็เหนื่อยอะแกเข้าใจใช่ปะ ฉันเป็นห่วงแกมากเลยอะฉันไม่อยากให้แกติดเกมอย่างเงี้ยฉันอยากให้แกแม่งมีความสุขมีครอบครัวที่อบอุ่นอะ
เออเราเริ่มต้นกันใหม่ปะ โอเคไหม ขอโทษด้วย